สวัสดีค่ะ สวัสดีและทักทายสบายดีทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้หลาน้อยว่า อีหลาน้อยสิไปไสมื้อนี้
ไปเที่ยวทะเลกับพี่น้ำหนึ่ง
ไปเที่ยวทะเลกับพี่น้ำหนึ่ง จากว่าเราเดินทางจากร้อยเอ็ดมาฮอดกรุงเทพฯ บ่าย 3 เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ได้ชวนกันไปทะเลต่อ บัดนี้เดี๋ยวอีหลาน้อยเปิดเรียนไวก็สิได้ไปเมือไปส่งไวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวสวรรค์ก็ขับรถคือเก่า จริงจังในการขับรถด้วยคุณค่ะ เบิ่งหน้าเพิ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไปสัตหีบ หาดนางรำนางรองเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดไปเที่ยวทางนั้นก็แวะทักทายกันแหน่เด้อ ติดไฟแดงเนี่ย อีหล่าจากร้อยเอ็ดมากรุงเทพฯไกลบ่ลูก
ไกล
ไกล ไกล
ไกลอยู่แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านป้าเพ็ญ
นี่ <laughs> ไกลอยู่แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านป้าเพ็ญ พี่น้องอาจสิงงๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นนอนแล้วเพิ่นตื่น ตื่นแล้วเพิ่นแม่นเพิ่นฮอดโลดเนาะ เพิ่นก็เลยว่ามันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นว่า อุ้ย ยุงจังได๋ ไปพี่น้องเดินทางไปเที่ยวกันเนาะ
ไปรับพี่น้ำหนึ่งก่อน
อ่ะ พี่น้ำหนึ่งไปแล้วลูก ไปก่อนเราแล้ว
เหรอ
ใช่ พี่น้ำหนึ่งไปรอเราแล้ว
ไปรออยู่ทะเลเลยเหรอ
ยังไม่ถึงทะเลหรอกลูก รอกันอยู่กลางทาง
อะไรอะ
อ่ะ พี่น้องเดินทางนำสาวร้อยเอ็ดคือเก่าจ้ะ สาวร้อยเอ็ดก็เดินทางตลอดนี่แหละพี่น้อง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าไปไสมาไสเนาะ พาพี่น้องเดินทางนำกันจ้า ไป
หนูจะไปทะเล
จ้ะ หนูจะไปไหนนะลูก
ไปทะเล
ไปด้วยกันไหมคะ
ใช่ พี่น้ำหนึ่งก็ไป
ไม่ถาม FC ไปด้วยกันไหมคะ
ไป
ไป ไป ไปแล้วทำไง ไป ไปแล้วแบบไหน โรทูไหม พูดสิ พูดสิ อ่ะ รีวิว อ่ะ รีวิวถนนเลยนะ อ่ะ รีวิว
ถนนสวยมาก
อ่ะ หนูพูดดิ พูดสิ
กัน นุช กันเดี๋ยวก็ถึงทะเลนะยาวไปกว่านี้อีก
ยาวไปกว่านี้อีกก็ถึงทะเลแล้วนะคะ
จ้า
นี่แหละพี่น้อง ถนน เส้นนี้มุ่งหน้าไปสัตหีบนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า คือเส้นทาง ก็สะดวกสบายเนาะวิ่งโดยวิ่งบนถนนหมายเลข7นะพี่น้อง รถก็ไม่ค่อยมีนะ คือถ้าออกจากกรุงเทพมาเนาะ แล้วก็วิ่งยาวๆมาเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะพี่น้อง วิ่งแบบง่ายสะดวกสบายที่สุดแล้วพี่น้องเนาะ วิ่งยาวๆแบบถึงทะเลเลยอ่ะดูข้างๆนี่
ลูกอะไรอ่ะลูก
ข้างๆมันสวยนั่นน่ะคืออะไรไม่รู้นะพี่น้อง
เนี่ยลูกอะไร
นี่บรรยากาศระหว่างทางเนาะ
เออสิสวยมาก
เออดูสิสวยมากอ่ะ
นี่ล่ะ
อันนี้
คืออะไร
ถ่ายบรรยากาศ
ลูกบอลหรือเปล่า
ระหว่างทางให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำส้มน้ำ
อืม
นี่นะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็จะไปลงที่อู่ตะเภาพี่น้อง
กำลังจะถึงนะ
กำลังจะถึงแล้วเหรอลูก
ใช่
ที่จริงถ้าเราออกขวาไปโน่นเนาะก็จะออกพัทยาพี่น้อง แต่ว่าเรามาถึงตรงนั้นแล้วก็เลี้ยว
อันนี้ไปเล่นภูเขาไก่อีกนะ
ออกซ้ายมาเนาะ แล้วมุ่งหน้า อู่ตะเภาพี่น้อง เพื่อที่จะไป สัตหีบ
ภูเขาไปไหนมานี่ได้แก้วจะใช่
สัตหีบนี้บอกไว้เลยว่าในเรื่องของ น้ำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่แบบว่า ชอบเล่นน้ำทะเลนะพี่น้อง คนที่ชอบเล่นน้ำทะเลน่ะผมแนะนำเลยว่า ให้มาเล่นที่สัตหีบหาดนางรำเนาะนางรองพี่น้อง น้ำนี่ใสสะอาดอ่ะ คือน้ำแบบ มันไม่เหมือนทะเลที่อื่นเนาะ อย่างบ่าวสวรรค์นะจะ พาแต่สาวร้อยเอ็ดน่ะ มาเล่นตรงนี้ประจำเลยพี่น้อง คือถ้าจะเล่นน้ำทะเลน่ะ คือต้องมาที่สัตหีบเท่านั้นพี่น้อง บ่าวสวรรค์ถึงจะลงทะเลนะ เพราะว่า
ไปบางแสนนี่บ่ลงเด้อพี่น้องเด้อ
ที่อื่นนี่โอ้โห ทะเลน้ำทะเลมันยังไงอ่ะมันเหมือนมันคาวหรือมันขยะเยอะเนาะ แต่ว่าถ้ามาสัตหีบนี่คือไม่ผิดหวังเนาะน้ำนี่เป็นสีมงกต สีสวย แบบนั้นเลย เหมือน คล้ายๆเหมือนอะไรนะเรียกว่าอ่างอะไรอ่าง ไร้สระว่ายน้ำ มันจะเหมือนคล้ายๆสระว่ายน้ำเลยพี่น้อง สีมันอ่ะไม่ต่างกันเยอะ แบบนั้นเลย พี่น้องหลายคนนะคงจะเคยเห็นเนาะที่เขาถ่ายลงกันนะ แต่ว่าทะเลใสสวย น้ำใสนะพี่น้อง พวกหาดน้ำใสอะไรพวกเนี้ย แต่เพราะว่า FC หลายๆ คนเนาะ อาจจะเคยมากันแล้วล่ะนะพี่น้องนะ ถ้าใครมาเคยมาก็คอมเมนต์บอกกันได้พี่น้องเนาะ หรืออาจจะมีที่อื่นที่สวยกว่านี้ น้ำใสกว่านี้เนาะ ก็แนะนำบ่าวสวรรค์กับสาวร้อยเอ็ดได้พี่น้องเนาะ เพื่อที่จะไปดูว่าไปเล่นว่ามันใสจริงไหม จะไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าอย่าแนะนำไกลเกินไปนะ เพราะภาคใต้เนาะ กระบี่ ภูเก็ตอย่างเงี้ยเนาะพี่น้อง
ไปบ่ฮอดเด้อพี่น้อง
บ่าวสวรรค์คือสิไปบ่ฮอดดอก
โอ้ ขายเลย
ฟ้าเขาขายหยังนะ คุณน่ะ
ใช้ทางออก
ไก่เต็มรถเลย โอ้โห นะพี่น้อง เราเดินทางมาสักพักเนาะ
เหมือนทีวี
เพิ่งจะเลี้ยวจากไอ้ตรงแยกไอ้นั้นมา อู่ตะเภามาพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะถึงที่เป้าหมายของเราที่เราจะลงแล้วมั้ง อ๋อ ยัง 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 เพิ่งจะหาดจอมเทียนพี่น้อง
จะถึงที่ออกหาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนพี่น้อง หาดจอมเทียนอะไรพวกนี้เนาะ บ่าวสวรรค์ก็มาบ่อยแล้วนะพี่น้อง บ่อยแถวนี้ แถวพัทยานี่แทบแบบ
ก็มาลงเล่นเนาะ มานั่งเล่นชิวๆ
แค่มานั่งเล่น นั่งกินปลาหมึกย่างพี่น้อง ปลาหมึกช็อต อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าจะเล่นน้ำก็คือนู่นแหละพี่น้อง สัตหีบอย่างเดียว ที่บ่าวสวรรค์จะลงได้เนาะ เพราะรู้สึกว่ามันลงแล้วมันไม่คันตัวเนาะ ถ้าน้ำที่อื่น ถ้าแถวอื่น พอลงแล้วมันจะรู้สึกว่าคัน
หนูจะลงเล่นน้ำกับใครลูก
ว่ายน้ำ
จะลง
พี่น้ำหนึ่ง
อ๋อ เล่นกับพี่น้ำหนึ่ง ป้าไม่ลงนะ
ถ้าต้องลงกันหมดใช่ไหม
ป้าไม่ลงนะ ป้าไม่อยากลง
ไม่ได้หรอก
800 เมตร ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนหมายเลข 7
เออ อันนี้มันให้เราจะเข้าอันนี้ไม่ใช่เหรอ มันจะให้เราเข้าอันนี้ก่อนหรือเปล่าล่ะ
เออ เข้าก่อนไป
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตพี่น้อง เพราะว่าเราเป้าหมายเราคือเราจะแวะอันนี้ก่อนนะ เราจะแวะไอ้ที่กรมหลวงชุมพรพี่น้อง เราจะแวะไหว้ก่อนนะ แต่ว่าคือสงสัยว่า GPS มันให้เราลงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวสวรรค์ขอเช็คเส้นทางก่อน
28 โล
เดี๋ยวบ่าวสวรรค์ขอเช็คเส้นทางก่อนพี่น้อง ว่าถ้าสมมุติว่าเราลงตรงโน้น นี่ครับ บรรยากาศเนาะ หาดนางรำนะพี่น้อง คนบ่ค่อยหลายปานใดนะ มันบ่แม่นวันหยุดเนาะ พรุ่งนี้น่าจะเยอะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮามานำกันเนาะพี่น้อง ปกติตรงนี้จะเต็มหมดเลยนะน้องนะ ปกตินี่เต็มหมดเลยนะ ไม่มีที่จะนั่ง ไม่มีที่จะปูเลยแถวนั้น อันนี้ วันนี้ฝนกำลังมาด้วยอะ ฝนกำลังจะมา เด็กๆ ไม่ยอมขึ้น นี่ฝนลงละ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้เก็บของหนีฝนกัน ฝนกำลังลง ฝนลงเม็ดละ อันนี้ท้องทะเลนะ แต่ว่าที่อยู่ข้างหลัง ตรงนู้น ข้างหลังนู่น ฝนลงแล้วนะ นี่ไงครับ ฝนมาแล้ว มันสิตกหนักบ่ตะวะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเรียกเด็กๆ ขึ้นมาแล้ว ฝนมาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่อื่นต่อนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นต่อเลยนะพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ไปอาบน้ำกันไหมล่ะ อันนั้นอะไรน่ะ ของใครเนี่ย
ไม่รู้ ของใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่ของเราปะ ทิ้งไปเลย
เอาไว้นี่แหละ
เออ มาพี่น้อง เอ๊ะ เสื้อผ้าหนูอยู่ไหนลูก